สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับพระสมเด็จดำนะครับ ที่มี สังฆาฏิครับเป็นพิมพ์ใหญ่สังฆาฏินะครับ แล้วก็เราจะไปดูแร่นะครับ ดอกแร่ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ที่ทุกท่านทราบว่าถ้าเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ หรือเป็นแร่น้ำพีนะครับ ในดอกแร่เนี่ยจะมีธาตุเหล็กมีเงินอยู่ด้วยนะครับ มีธาตุเงินผสมอยู่ด้วย เดี๋ยวเราดูแล้วเราจะไปเทียบกับ สนิมเหล็กปกติครับ ว่าเป็นสนิมเดียวกันหรือไม่นะครับ เราก็ดูธาตุเอานะครับ แล้วก็พิมพ์ที่เห็นเนี่ยจะเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์เดี๋ยวเราไปดูกันหมดเลยครับ คราวนี้เรื่องมงคลชีวิตครับ มงคล 38 นะครับ ก็มี FC นะครับ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ชอบนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โดยหลักเนี่ย ชีวิตเรานะครับเขาบอกว่าพยายามคิดในสิ่งที่เป็นมงคล พูดในสิ่งที่เป็นมงคล คิดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดี มงคลก็คือความดีความงามนะครับ แข่งชีวิตงั้นพูดในสิ่งที่เป็นมงคล คิดในสิ่งที่เป็นมงคล ทำในสิ่งที่เป็นมงคล แล้วมงคลที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ เทศนาสั่งสอนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 ก็คือความเป็นพหูสูตร พหูสูตรคือผู้ที่ มีความรู้มาก ความรู้ดังกล่าวมาจากการเป็นผู้ที่ ฟังมาก นะครับสมัยก่อนเขาบอกผู้เป็นพหูสูตรก็คือรู้ฟังมาก จริงแล้วการฟังในปัจจุบันการอ่านมันก็เหมือน การฟังเหมือนกัน เพราะว่าคนที่มีความรู้แทนที่เขาจะพูดเขาเอาสิ่งที่ต้องการพูดเอามาเขียนเรียบเรียงนะครับ งั้นถ้าจะพูดให้คนยุคนี้เข้าใจก็ต้องบอกว่าการเป็นพหูสูตรคือการเป็นผู้ที่มีความรู้มาก เป็นผู้ที่มีความรู้มากมาจากการที่ได้ฟังมาก อ่านมาก นะครับ คราวนี้คุณลักษณะของพหูสูตรนะครับ คำว่ารู้มากเนี่ยรู้ยังไงนะครับ หลายหนังสือธรรมะก็ได้อธิบายว่ารู้นี่ก็คือ รู้ลึกนะครับ รู้ไปจนถึงต้นเหตุ รู้ไปถึงสาเหตุ ของผลที่เกิดขึ้น รู้กว้าง รู้ในสิ่งที่มีความสัมพันธ์ เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราต้องการจะรู้ นอกจากลึกแล้วก็กว้างด้วย ตรงนี้ก็มีความสัมพันธ์นะ ตรงนี้ก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องนี้นะ รู้ลึก รู้กว้าง รู้รอบ รู้รอบก็คือ สิ่งที่นอกจากจะสัมพันธ์แล้วเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆกับความรู้ที่เราต้องการหาเนี่ย นะครับ มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันละแต่มันออกไปแล้วนะครับมุมนี้ก็ได้ มุมนั้นก็ใช่ มุมนี้ก็มีความสัมพันธ์ นะครับ ออกไปอีก เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นพหูสูตรก็เลยจะมี สิ่งที่เขาจะอธิบายได้ก็คือรู้ลึก รู้กว้างและรู้รอบนะครับ อานิสงส์ของการเป็นพหูสูตรนั้น ต้องบอกว่าความรู้ที่รู้นั้นไม่ใช่เพียงแต่เป็นความรู้ทางโลกแต่ว่าเป็นความรู้ทางธรรมด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพหูสูตร ก็จะเป็นผู้ที่สามารถนำความรู้ที่มีนั้น เอาไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ เป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวและก็เป็นประโยชน์ทั้งส่วนรวม เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกและเป็นประโยชน์ทั้งทางธรรม ทางโลกก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพหน้าที่การงาน และก็นำความรู้นั้นไปช่วยเหลือสังคมได้ด้วย ในทางธรรม ความรู้นั้นก็ช่วยเหลือตนเองก็คือพาไปสู่เป้าหมายก็คือเป้าหมายสูงสุดของพหูสูตรในทางธรรมก็ไปถึงพระนิพพาน เป้าหมาย กว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นสิ่งที่จะพาไปคือพาให้พ้นจากอบายภูมิ พาให้พ้นจากนรกภูมิ ไปสู่ ภูมิที่ดีกว่านะครับ ตั้งแต่มนุษย์เป็นต้นไปนั่นแหละครับ นอกจากนั้นความรู้ทางธรรมนั้นยังช่วยให้ตนพ้นทุกข์และช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วย นะครับคุณสมบัติใดที่ ทำให้ ไปสู่ความเป็นพหูสูตรได้ยาก หนึ่งคือสิ่งที่เป็นศัตรูของการเป็นพหูสูตรหนึ่งคือ ราคะจริต จริตที่ชอบความสุขสบาย <coughs> นะครับนิยมแต่ สิ่งที่ รื่นหู นะครับ <coughs> คำชมอย่างเดียวนะครับอาจจะไม่ใช่คำจริงเนี่ยอันนี้ก็คือราคะจริตติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ใน นะครับสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบายใจสุขชอบ ในการสรรเสริญ โทสะจริต จริตที่พูด ทำให้เราเนี่ยมีความโกรธโมโหอยู่ง่าย สิ่งที่จะนำมาสู่โทสะจริตมันละเอียดมากนะครับไม่ว่าจะเป็น จิตที่ อย่างที่บอกครับถ้าเสพแต่ราคะจริตอย่างเดียวสิ่งใดที่ขัดใจ นะครับมันก็จะก่อให้เกิดโทสะจริตเมื่อมีโทสะจริตปุ๊บโอกาสจะไปศึกษา ก็ไม่มีการจะไปศึกษาให้รู้ลึกแตกฉานก็ไม่มี ลักษณะของโทสะจริตก็จะทำให้หงุดหงิดโมโหง่าย กล่าวว่าร้ายคนอื่นได้ง่าย นะครับก็เป็นโทสะจริตถ้าถึงขั้นก็จะแสดงอาการ ออกมา ในเชิงฉุนเฉียวโมโห ให้ร้ายต่างๆนะครับนี่ก็เป็นโทสะจริตก็จะเป็นทั้งราคะจริตโทสะจริตก็เป็นเครื่องปิดกั้น นะครับต่อการศึกษาต่อการได้มาซึ่งความรู้ ต่อมานะครับก็จะเป็นโมหะจริต โมหะจริตคือความเขลา คือมิจฉาทิฏฐิและอวิชชา อันนี้หนักเลย นะครับแค่มิจฉาทิฏฐิไปในสิ่งที่ผิดก็ไม่มีทางไปอยู่ในสิ่งที่ถูกแล้ว ไม่มีทางไปสู่สัมมาทิฏฐิแล้วนะครับ ความเขลามันก็เหมือนคนพายเรืออยู่ในอ่างงุกไปวนมานะครับมันก็ไม่สู่การเป็นพหูสูตรไม่มีองค์ความรู้ไปไม่ลึก ไปไม่กว้างไม่รอบก็พายเรือในอ่าง โมหะจริตในเชิงนี้ก็เหมือนกับกบในกะลาหิ่งห้อยในกะลา รู้ เพียงเล็กน้อย แต่เข้าใจว่าให้แสงสว่างทั้งโลกใบนี้แล้ว นะครับนี่ก็คือกลุ่มที่เป็นโมหจริตหรือ การหาความรู้แบบตาบอดคำช้าง ดูแค่อย่างเดียวแล้วก็บอกอันนี้จับ ขาช้างตาบอดก็บอกว่านี่คือเสา นั่นก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในโมหจริต นะครับเพราะฉะนั้นการไปสู่พหูสูตรเป็นผู้มีความรู้มากโดยการอ่านมากฟังมากสนทนามากและที่สำคัญคือจะต้องมา คิดวิเคราะห์พิจารณาด้วยนะครับคือพหูสูตรมุ่งไปสู่การก่อให้เกิดปัญญา มันจะต้องมีอาศัยองค์ประกอบธรรมะอีกหลายๆข้อครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นหลักการ ในเชิงวิจัย ก็จะลักษณะเดียวกันครับการทำวิจัยในทางการศึกษาเนี่ยนะครับที่เขาเรียนกันเนี่ย นะครับ ก็คือหลักการเดียวกันกับพหูสูตรนะครับ กว่าจะทำงานวิจัยอย่างหนึ่งได้จะต้อง literature review นะครับหรือเรียกว่าทบทวนวรรณกรรมโอ้โหจำนวนมากเข้ามาดูว่ามีความสอดคล้องอะไรบ้างเห็นไหมครับรู้ลึก รู้กว้างด้วยมีประโยคใดข้อความใด บทความใดบทความวิจัยใดที่มีความสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังหา ก็ต้องรวบรวมอันนี้ก็จะอยู่ในบทที่2ก่อนหน้านั้นก็จะมีปัญหา จริงๆผู้ที่ทำงานวิจัยเนี่ย เข้าเกณฑ์พหูสูตรนะครับถ้าทำแล้วออกมา ถูกต้องตามกระบวนการทำวิธีการนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่รวบรวมข้อมูล เลือกวิธีที่ถูกต้องการจะหาวิธีที่ใช้ถูกต้องก็ต้องทำ literature review และในการรีวิวก็ต้องไปคัดข้อมูล นะครับเอกสารบทความที่มีความน่าเชื่อถือโอ้มีรายละเอียดมันเยอะครับแต่เอาเป็นว่า เราทำในเกณฑ์นี่แหละการเป็นผู้สูตรตั้งแต่เล็กไปจนถึงลึกและไปจนถึงมากนะครับถือว่าเป็นมงคลข้อหนึ่งนะครับที่เป็นแสงสว่างแห่งชีวิตเลยนะครับ การเป็นพหูสูตรครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของ วันนี้เดี๋ยวจะพูดหลายเรื่องนะครับก่อนที่จะไปดูพระนะครับก็มีเรื่องของแม่เหล็กนะครับที่มีคนสั่งทาง SD สแกนไปนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับว่า ปกติที่ผมใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 4,500 เกาบวกลบเพราะว่ามันจะต้องเฉลี่ย ในรอบๆนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ เราจะมา QC แม่เหล็กกันนะครับ วัดทั่วๆนะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับ ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 4,765 ครับผม
แต่ว่า คนที่สั่งมาแล้วนะครับ ค่าที่ทำมาตอนนี้ก็คือ เกิน 4,500 ครับเดี๋ยวไปดูครับมี 4,600 4,700 บางอัน 4,800 ด้วย ทำเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ ทำมาละคราวนี้ ผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวอุปกรณ์เหล่านี้นะครับว่าจะเอาไปปลุกเสกด้วยนอกจากจะมีคาถาชินบัญชรก็เป็นมงคลแล้วนะครับสิ่งที่ดีแล้วพูดถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอยู่บทสุดท้ายนะเริ่มแต่ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธรรมานุภาเวนะชิตาทิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเรติตรงนี้นะครับ ครบเลยนะครับแล้วก็มียันตรีนิสิงเห แล้วก็ เดี๋ยว หา นะครับ พระอาจารย์ที่เป็นพระผู้ปฏิบัตินะครับปลุกเสกให้ซะหน่อยนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ คราวนี้มีสิ่งที่ต้องตอบคำถามนิดนึงครับคือมีหลายท่านนะครับบอกว่าพุทธศักราชเนี่ย มีการประกาศใช้เป็นทางการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6นะครับแต่เอากันจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับคือประชุมประกาศสมัยรัชกาลที่4ต้องบอกว่าในสมัยรัชกาลที่4นะครับจะมี ประกาศที่ใช้พุทธศักราชอยู่ครับแต่จะใช้เฉพาะเกี่ยวกับคณะสงฆ์เท่านั้น ถ้าเป็นคณะอื่นที่ไม่งานอื่นที่ไม่เกี่ยวคณะสงฆ์ก็จะไม่มีการใส่ปีที่เป็นพุทธศักราชครับ เดี๋ยวให้ท่านไปชมดูครับ หน้านี้นะครับเป็นประกาศนะครับห้ามใช้ ชักสื่อแลชวนภิกษุสามเณรประพฤติอนาจาร ปีฉลูพ.ศ. 2396 นี่นะครับผมก็จะให้ดูตัวอย่างถ้าเป็นของสงฆ์นะครับเนี่ยจะ ประกาศในสมัยรัชกาลที่4นะครับอย่างนี้นะครับ ประกาศให้ทำบัญชีพระสงฆ์สามเณร ที่เป็นช่างทองและช่างอื่นทูลเกล้าถวายนะครับก็เป็นวันศุกร์เดือน7ขึ้น6ค่ำปีฉลู พุทธศักราช 2396 ต้องบอกว่า รัชกาลที่4นะครับท่านบวชและแตกฉานในศาสนามากนะครับ เรื่องปีแบบพระก็จะนับแบบนี้แต่ถ้าไปดูการประกาศอื่นครับนะครับงานประกาศอื่น อย่างนี้ ประกาศพระราชพิธีลงสงโสกันพระเจ้าลูกเธอ ก็จะเป็นวันพุธเดือนยี่ขึ้น4ค่ำปีจอจัตวาศกเห็นไหมครับจะไม่ใช้พุทธศักราชครับ มีการใช้พศมานานแล้วนะครับ ซึ่ง ในหนังสือประกาศนี้นะครับจะพิมพ์ตาม ของเดิมทั้งหมดนะครับตามภาษาเดิมนะครับอย่างนี้ครับ ประกาศมหาสงกรานต์นะครับปีวอกโทศก วันพุธเดือน4แรม8ค่ำปีมะแม่1เอกศกเห็นไหมครับ เป็นวันสำคัญนะครับที่ ต้องนับข้างขึ้นข้างแรมก็จะมีเขียนไว้แล้วก็จะมีปีแต่ปีเนี่ยจะเป็นปีในรัชสมัยนะครับ ก็ไม่ได้เขียนจุลศักราชนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีให้เห็นนะครับ ประกาศเรื่องภาษีพลู นี่ครับสำริดที่ศกเห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ใช้พศนะครับ เนี่ยพระราช ประกาศพระบรมราโชวาทอันนี้ก็เป็น สัปตศกนะครับนี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ส่วนนะครับพระรูปทรงสร้างนะครับในสมัยรัชกาลที่4นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่เป็นพุทธลักษณะสำคัญเลยนะครับหนึ่งคือไม่มีพระเกศมาลานะครับหรือมวยผลข้างบนนะครับ พระพุทธรูปนะครับจะเสียโล้นนะครับแล้วก็ มีพระรัศมีเปลวขึ้นไปทันทีเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็สังฆติใหญ่ครับเห็นไหมครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะสังฆติใหญ่ดูองค์อื่นบ้างครับ องค์นี้นะครับเป็นพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีพระเกศมาลานะครับ แล้วก็สังฆติใหญ่นะครับพาดลงมา ลักษณะนะครับพระจะมีจีวร เป็นริ้วชัดเจนนะครับนี่คือศิลปะในสมัยรัชกาลที่4โดยเฉพาะตรงนี้ครับก็คือมีลักษณะใบหูปกติมนุษย์นะครับ โดยลักษณะพระชัยวัฒน์ท่านจะเห็นนะครับ เป็นลักษณะเป็นไงครับลักษณะเกศ คดกริดนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่ เหมือนเกศสะบัดแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ มีสองโค้งนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยชมพระลักษณะพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระชัยนวโลหะเห็นไหมครับ ใบหูคนนะครับใบหน้าออกผลมะตูมเลยนะครับ ไม่มีพระเกศมาลานะครับมีพระรัศมีเปลวขึ้นไปสังฆติใหญ่เช่นเดียวกันครับนี่นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะเห็นไหมครับเช่นเดียวกันครับ คือใบหน้าเนี่ยออกผลมะตูม นะครับพระกันหรือใบหูเป็นลักษณะ หูมนุษย์เราปกตินี่แหละครับ นะครับแล้วก็สังฆติหนาใหญ่ด้วยครับหนานะครับนี่คือ เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่4เลยครับ ครับสมเด็จดำองค์นี้นะครับจะมีลักษณะสังฆตินะครับตรงนี้นะครับใบหน้านะครับท่านดูนะครับลักษณะแบบผลมะตูมแล้วมีหูเห็นไหมครับ แบบหูคนนะครับ พระเกศนะครับ เป็นลักษณะกรวยค่อนข้างจะหนาใหญ่นะครับแล้วก็จะหลดซุ้ม ก็จะคล้ายๆพระที่เป็นพุทธศิลป์ที่ผมบอกนะครับแต่จะมีองค์หนึ่งที่ชัดกว่านะมา ตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นสังฆติชัดเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูสังฆตินี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนูนหนาขึ้นมานะครับเป็นสังฆติใหญ่นะครับ อันนี้คือพุทธศิลป์เนี่ยอย่างที่บอกถ้าเราศึกษานะครับ เราก็จะรู้ที่มาที่ไปครับ แล้วดูลักษณะหูเห็นไหมครับเนี่ยหูคนนะครับ นี่สังฆติใหญ่นะครับหนานะครับเดี๋ยวให้ดูมุมนะครับ นี่นะครับลักษณะสังฆตินะครับ นูนขึ้นมาเลยนะครับ พระนะครับ อยู่ในกลุ่มพิมพ์ใหญ่ครับเพราะอะไรครับเราดูหนึ่งชายจีวรครับ นี่ นี่คือชายจีวรนะครับนี่เป็นลักษณะชายจีวรบางนะครับแต่ก็ยังเห็นนะครับ สำคัญเลยนะครับ พระที่เป็นกลุ่มพิมพ์เรียกกลุ่มพิมพ์หลวงวิจารณ์เพราะอะไรครับเพราะนี่ เราเห็นเส้นกรอบกระจกเห็นไหมครับตำแหน่ง golden ratio นะครับลงมานะครับองค์นี้ก็คือซุ้มผ่าหวายหนานะครับหนา นี่นะครับ เนื้อดำนี้มีดอกแร่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูแบบละเอียดนะครับ ขอบข้างนะครับนี่มีลักษณะอะไรครับ มีลักษณะขอบแม่พิมพ์หินอยู่นะครับเนี่ยเห็นเป็นเส้นขอบนะครับเนี่ย ที่เหลือก็เป็นรอยตัดนะครับ นี่ก็เห็นชัดนะครับเนี่ย เป็นกรอบลงมาเลยนะครับ ขอบบังคับพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นรอยตัดนะครับ นี่ก็ยังเห็นอยู่เนี่ยเป็นแนวเส้นนี่เห็นไหมเนี่ย นะครับ เนื้อจะแห้งนะครับ เนื้อจะแห้งนะครับ คราวนี้เวลาเราดูครับอย่างพระที่มีสังคติยกตัวอย่างเช่น สังคติใหญ่นะครับพิมพ์นี้ นี่ก็สังคติชัดเหมือนกันเห็นไหมครับ เทียบกันนะครับ แต่ด้านซ้ายเนี่ยเป็นพิมพ์สุโขทัย และซุ้มผ่าหวายเนี่ยหนาเหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะสุโขทัยเชียงแสนนะครับเพราะใบหน้าใหญ่ แบบเชียงแสนแต่สังคติเนี่ย ลักษณะของสังคติที่คือแบบรัตนโกสินทร์เลยนะเห็นไหมฮะ องค์นี้ก็ ส่วนใหญ่องค์ทางด้านซ้ายนะครับเรามักจะพบ ตัวอักษรจีนมีบ้างไม่มีบ้างนะครับนี่เราเปรียบเทียบไปดูอย่างเนี้ย มาจากคนละที่นะครับคนละที่ องค์ทางซ้ายนะครับองค์ทางซ้ายนี่ของคุณยอดนะครับองค์ทางขวานี่ผม เก็บมานานแล้วนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่องค์นี้มีหลังอักษรจีนนะครับ เนี่ย ซุ้มมาทางเดียวเลยนะครับ ผมเชื่อว่าพิมพ์นี้หลายๆท่านมีหลายๆคนบอกว่าเรียกพิมพ์จักรพรรดินะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าพิมพ์จักรพรรดิจะต้องทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สุโขทัยเชียงแสนและสังคติใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าลักษณะพิมพ์ลักษณะแบบนี้ พระที่มีลักษณะองค์ใหญ่นะครับ นานาเนี่ยทำไมมีอักษรจีน มักจะเจอในพิมพ์นี้คนจีนเนี่ยน่าจะชอบ พระที่มีลักษณะใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่องค์ใหญ่ด้วย นะครับและเนี่ยลักษณะสวยนะครับสวยอีกแบบนึงนะครับแข้งสันเห็นไหมชัดเจน อันนี้คือฝีมือการแกะพิมพ์นะเพิ่มสังคติมานะครับ เดี๋ยวทำไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยรอคลิปสำหรับองค์นี้นะครับจะได้บอกว่าที่มาที่ไปอย่างไรนะครับและพระพิมพ์นี้ นี่เราคุยเบื้องต้นกันนะครับส่วนใหญ่ฐานเขียงนะครับจะเป็นร่องลักษณะรางน้ำอยู่ด้วยนะครับอ่ะ เรากลับมาดูพิมพ์นี้นะครับ ลักษณะพระนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะพุทธศิลป์ที่เป็นรัตนโกสินทร์เลยนะครับ เนี่ยอย่างพระชัยวัฒน์ที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยก็จะใกล้เคียงนะครับ ลักษณะแนวเนี่ยครับเวลาดูเนี่ยเราจะ มองพุทธศิลป์และนึกไปถึงองค์พระได้นะครับ ลักษณะองค์พระก็จะดูแน่นนะครับแล้วก็ ไม่บางนะครับ ไม่เหมือนสุโขทัยนะครับ และตรงสังฆติเนี่ยสำคัญนะครับเห็นไหมครับ และใบหน้านะครับ พระพักตร์เนี่ยมีพักกันคือแบบหูเนี่ย ที่มีลักษณะหูคนเนี่ยเราดูแบบละเอียดดูใกล้ๆก็ได้ครับนะครับ ผิวเนี่ยแห้งนะครับ แล้วก็มีกลุ่มแคลไซต์น้ำปูนขึ้นมานะครับ แต่เราจะเห็นเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตุ่มที่เป็นพักกันเนี่ยหูนะครับเนี่ย ขึ้นมานะครับ ออกมาเป็นหูคนเลยนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ พระมีแข้งสันนะครับ และเนื้อแห้งธรรมชาติ จะไม่ได้เงาวับมันนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังสูงครับ สำหรับเรื่องแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ ก็คือ ปล่อยไม่ได้เลยครับ ก็จะมีแรงดูดนั้นเวลาท่านจะดูนะ อันดับแรกนะครับ ท่านจับมาก่อน แล้วก็มาทดสอบแรงดูดก่อน อย่าเพิ่งล้มครับ เพราะว่าอันนี้แม่เหล็กแรงสูงอย่างที่ได้เห็นแล้วนะครับเนี่ยตีนี่สิงเหนะครับ นี่ก็ยัน นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเราเจอองค์อื่นนะครับแถวข้อเบื้องต้นนะครับ เราก็ ทำนี้ก่อนอันนี้ไม่ได้ ก็ค่อยไปทดสอบ พระล้มเอานะครับ อ๋อนี่ลืมไปครับ พระแก้วเชียงแสนเคยทำคลิปไปแล้วครับ นิดหนึ่ง เหมือนกันครับ สังคติใหญ่เห็นไหมครับ นี่ก็สวยนะครับ พระแก้วเชียงแสนนะครับ พระแก้วเนี่ยในกลุ่มพระแก้วเดี๋ยวเราจะต้องมาทำคลิปแยกนะครับ มีพระแก้ววังหน้า พระแก้วมรกตนะครับนี่พระแก้วเชียงแสนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สังคติ นี่ก็เป็นกลุ่มศิลปะที่อยู่ในกลุ่มรัตนโกสินทร์นะครับเนี่ย เหมือนกันนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่พระพักตร์นะครับพระเกศเราเห็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ดอกแร่นะครับที่เป็นสนิมนะครับมาในองค์พระนะครับ เจอเยอะเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่วิธีเราดูนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า ตำแหน่งเนี้ยเราจะพบว่าไม่ได้สีเวลาเรามองปกติจะดูเหมือนสนิม แต่แท้จริงแล้วนะครับเป็นแร่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นลักษณะนะครับที่ มีสีผสมกันระหว่างสีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับ มันได้เป็นลักษณะที่เป็นสนิมเหล็กอะไรทั่วไปที่เราเห็นนะครับ และสิ่งที่เราพบที่ลักษณะดอกแร่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เป็นเหมือน ลูกบอลลูนนะครับ ลูกโป่ง นะครับ ดูอย่างอื่นด้วยนะครับ ในเนื้อพระนะครับ ก็จะพบผงวิเศษนะครับขาวๆ ตอนนี้เราขยายนะครับ เราถึงเห็นประปรายนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว ดูถ้าไม่เห็นนะครับ นี่แล้วก็จะมีทั้งสีขาวสีเหลืองปนๆกันนะครับ ส่วนผิวพระนะครับที่เป็นเนื้อดำเนี่ยก็จะมีลักษณะ ของรอยหดแยกเนี่ย แตกไปทั่วทั้งองค์แหละครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นผง ขาวๆที่เห็นนะเป็นคราบน้ำปูนขาวบ้างขึ้นมาแทรกนะครับ แล้วก็ เวลาดูเนี่ยเราจะเห็นผิวแห้งอันนี้เป็นลักษณะสังฆาฏิเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยสังฆาฏิใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดอกแร่ที่ชัดๆนี่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นก้อนเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจกันครับว่าแตกต่างยังไงนะครับ กับสนิมเหล็ก ปกตินะครับ เดี๋ยวพบทองด้วยนะครับ นิดนึงนะครับเนี่ย นี่นะครับ จุดอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กมากเลยนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ดูอาจจะไม่ชัดนะครับ เจออย่างอื่นไหมครับ ให้ทุกท่านดูผิวโดยรวมและนี่คือเกศจรดซุ้มนะครับ พุทธศิลป์ที่เป็นรัตนโกสินทร์นะครับ แร่เหล็กไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ดู รอยเลยนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของพระสมเด็จดำนะครับ ถ้าแม่เหล็กแรงสูงมาก็พุ่งเลยนะครับ และเนื้อเนี่ยแห้งครับ เวลาส่องนี้เราก็จะนี่เราเจอกลุ่มหินดินเขียวหยกนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเขียวๆนี่มีก้อนที่เป็นแร่เหล็กอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็บางตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวสนิมแร่ที่ซึม ออกมาผ่านเนื้อปูนนะครับ เนี่ยที่เป็นคราบ ปูนที่ขาวๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะแห้งอย่างเงี้ยนะครับ และบางจุดก็อาจจะมีดอกแร่ผุดขึ้นมาบ้างนะครับ ดู ภาพธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นนะครับ ก้อนตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ที่เหลือก็เป็นลักษณะ แร่เหล็กที่เป็นขาวๆก็มีนะครับเนี่ยเหล็กเงินยวงเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ตรงนี้นะครับ มีนะไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะ แต่เล็กมากตรงนี้ก็ใช่นี่นะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงนี้นะครับผงวิเศษก็มีนะครับ คราวนี้ตำแหน่งที่จะเป็นพระกำแพงซุ้มกอก็ต้องแยกดีๆครับกับกลุ่มที่เป็นแร่ดอกมะขามนะครับ นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับด้านหลังบ้าง นะครับขาวๆนี่ก็เป็นผงดินสอนะครับ จะออกขาวเหลืองด้วยนะครับปนกันหมดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเหล็กที่เป็นสนิมบ้างครับลองดูเหล็กที่เป็นสนิมเทียบกันบ้าง โอเคนะครับอันนี้เหล็กที่เป็นสนิมนะครับ สนิมเหล็กเดี๋ยวเราไปตรวจเหมือนกันนะว่าเราเจออะไรบ้างนะครับเหล็กที่เป็นสนิมนะครับ นี่นะครับ สนิมเหล็กนะครับมากินเหล็ก มาดูขยายก็จะเห็นอย่างนี้นะครับมา ไม่มีดอกแรกขึ้นนะครับ <laughs> สนิมเหล็กนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูธาตุกันครับว่าจะเจออะไรครับ ครับในการตรวจนะครับเราตรวจออกมาแล้วตรงจุดนั้นนะครับแต่ค่าที่พบเนี่ยเราก็พบเหล็กนะครับ 90% นะครับแถมมีเงินเนี่ย silver นะครับอยู่ที่ 0.1 มี copper ทองแดง คราวนี้ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากว่าองค์พระที่เป็นพระเนื้อดำนะครับ จะมีแร่เหล็กเนี่ยสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาตรวจเฉพาะจุดเนี่ยจึงทำให้มีแร่เหล็กที่อยู่รอบบริเวณนั้นนะครับ มีส่วนเข้ามาแสดงค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจลงไปในจุดที่เป็นดอกแร่นั้นนะครับและ เราจะดึงค่าเหล็กออกนะครับเพื่อดูสัดส่วนในนั้นว่า หาสิ่งสำคัญคือว่ามี silver หรือมีเงินอยู่นั้นหรือไม่นะครับเพื่อเห็นสัดส่วนที่ชัดขึ้นนะครับ ครับเมื่อเราตัดค่าเหล็กออกนะครับเราตรวจอีกทีหนึ่งเราก็จะพบในบริเวณนี้เนี่ยเราเจอ copper คือทองแดง 72% นะครับ มี zinc คือสังกะสี 21% แล้วก็ มี silver คือเงินอยู่ที่ 6% เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับอยู่ที่สัดส่วนในการที่เรา จำกัดค่าในการวัดเพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับไม่ใช่ทั้งหมดขององค์พระนะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจนะครับ ในขณะที่สนิมบนเหล็กนะครับเราก็จะเจอธาตุจำนวนมากส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นธาตุในเหล็กด้วยนั่นนะครับที่ผิว ที่เจอแล้วก็มีทั้งเหล็กสังกะสีแมงกานีสนะครับดูเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับไม่เยอะนะครับแล้วก็มี copper เหมือนกันนะครับทองแดงแต่เล็กน้อยมากนะครับแล้วก็มีโครเมียมนะครับมีนิกเกิลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งที่เราดูนะครับ แต่หากว่าเรามาดูภาพรวมในองค์พระนะครับที่สแกนปกติเราก็เจอซิลิคอนนะครับเห็นไหมฮะอยู่ที่ 53% นะครับ แล้วก็จะมีแคลเซียมนะครับ 29% แต่เหล็กจะเยอะหน่อย 10% เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นพระดำครับเรา ก็ต้องมีการนำมาวิเคราะห์กลุ่มที่เป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในองค์พระอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็จะเจออย่างอื่นเยอะมากเลยครับไปถึง นะครับ copper zinc นะครับสตรอนเทียมเนี่ยโมลิบดีนัมนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นองค์ประกอบอยู่เยอะนะครับอันนี้ถ้าดูในมุมองค์ประกอบแบบ เนื้อพระสมเด็จนะครับเราเห็นสัดส่วนดังต่อไปนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างจากท่อนเหล็กแน่นอนนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเราได้ชมไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีก หนึ่งพิมพ์นะครับที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ในรายการนะครับเดี๋ยวมันยังมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะเลยครับที่ยิ่งท่านศึกษาไปนะครับในเชิงอนุรักษ์จะมีความชอบ นะครับมากๆเลยครับในการศึกษาพระสมเด็จเพราะว่าเราศึกษาเอาพระสมเด็จเป็น องค์นำนะครับจากนั้นเราได้รู้ทั้งพุทธศิลป์รู้ทั้งประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านในหลายๆมุมครับ ดังนั้นการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เราศึกษาให้รู้ลึกรู้รอบรู้กว้าง นะครับไปจนถึงหลักวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ ก็จะเป็นการอนุรักษ์อย่างแท้จริงและก็เป็นแนวศึกษาแบบพหูสูตรครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ